ฝ้าแบบนี้ที่คนไทยเป็นมากที่สุดพร้อมทางแก้สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาฝ้านะคะไซแนะนำเลยว่าต้องดูคลิปนี้นะคะ อย่างที่รู้กันค่ะว่าแดดเมืองไทยมันไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกใช่ไหมคะพอผิวหนังของเราอ่ะมันเจอกับรังสี ยู วี จากแดดนานๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดฝ้าสำหรับฝ้านะคะมีด้วยกันสองประเภทนะคะฝ้าแดดกับฝ้าเลือดนะคะฝ้าแดดก็เกิดจากแดดนะคะฝ้าเลือดนะคะมีด้วยกันสองแบบคืออาจจะเกิดจากเลือดลมข้างในหรือว่าเกิดจากเส้นเลือดฝอยนะคะโดยปกตินะคะสาเหตุหลักของฝ้าเลือดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเวลาที่ผิวหนังอ่ะโดนแสงแดดนานๆหรือว่าเราใช้ครีมที่มันมีเปอร์เซ็นต์การกัดหน้าแรงๆนะคะมันจะทำให้มีลักษณะที่บริเวณใต้ผิวหนังของเรามันจะมีเส้นเลือดฝอยเยอะพอเวลาที่เราใช้ครีมแรงๆมากๆมันจะทำให้เส้นเลือดฝอยเกิดการแตกตัวหรืออาจจะเห็นเส้นเลือดฝอยที่ชัดเจนมากขึ้นและทำให้หน้าบางลงมากขึ้นจึงมีลักษณะนะคะฝ้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะเท่านั้นไม่พอไอ้เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันยังไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเพิ่มขึ้นมาอีกผลก็คือทำให้หน้าของเราอะค่ะขึ้นเป็นฝ้าบางคนนะคะมีฝ้าเป็นลักษณะเป็นฝ้าสีชมพูสีน้ำตาลบางคนก็มีสีคล้ำนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์และก็เม็ดสีผิวของแต่ละคนด้วยนะคะทางแก้นะคะไซบอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องทาครีมที่ช่วยยับยั้งทุกกระบวนการสร้างเม็ดสีค่ะไม่ให้มีการสร้างเม็ดสีเพิ่มยับยั้งการรำเรียงเม็ดสีและตัดการส่งสัญญาณเพื่อไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีใหม่นั่นเองอย่างที่สองค่ะนอกจากนั้นไม่พอนะคะที่เรายับยั้งเม็ดสีแล้วเราจะต้องเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวหรือเราเรียกว่าเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะในส่วนตรงนี้ค่ะมันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันของผิวได้เป็นอย่างดีและก็สร้างความแข็งแรงให้กับผิวด้วยการทา skin barrier ด้วยนะคะอย่างสุดท้ายค่ะแต่สำคัญมากๆเลยนะคะคืออย่าลืมนะคะเสริมเกราะกำบังให้กับผิวด้วยการทากันแดดเป็นประจำกันแดดเนี่ยไซแนะนำเลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราต้องทาและจะบอกว่าแดดเมืองไทยนะคะอย่างต่ำต้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็นต้นไปนะคะและไซก็แนะนำนะคะให้เลือกเป็นกันแดดแบบ broad spectrum คือกันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะเพียงเท่านี้ค่ะก็จะช่วยป้องกันหน้าดำคล้ำและป้องกันริ้วรอยได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าป้องกันฝ้าก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวไซจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนเลยค่ะติดตามคลิปความรู้เพื่อสุขภาพที่ดีแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านคีบนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ